นี้เข้ามา คุณนายเฉพาะวันนั้นเนี่ยแกก็ประมูลกับเขานี่แกหมดเงินตัวเองมีหมดแล้วก็มานั่งอยู่
ตอนนี้เราอยู่ที่งาน นะคะ
นากุฏิหลวงปู่ด้วยกัน
เป็นงานอายุวัฒนมงคลหลวงปู่ มหาศิลาสิริจันโทนะคะ
หลวงปู่นี่ 2 6
จอดรถรอกันเลยนะ และเช้าๆมาก็มี
4
0 ครับ
คนมาอีกมากมาย
ออก
วันนี้คึกคักมากที่ธรรมอุทยานปฏิวัติ
สาธุ
ลุงมงคลอย่าถ่ายคลิปด้วย
เมื่อเช้ามีตักบาตรนะคะ
สวัสดีครับ
พี่เอสวัสดีค่ะ
เป็นบุญของเก่า
ให้ช่วยอะไรบอกเลยนะ
น้ำตาสิไหล
เจ้าคุณ
พี่แคม
เจ้าคุณ
พี่แคม
พระยานวชิรวงศ์พระยานวชิรวงศ์ เลขานุการเจ้าคณะใหญ่หนเหนือ
ครับ
หนเหนือยังต้องมาโยม
ผลเหนือ
ครับหนเหนือ
ก็มา
ท่านเจ้าคุณแจ็ควชิรวงศ์
ครับ
ท่านมาแล้ว
หลวงปู่บอกว่าทุกอย่างนั้นเป็นการให้กำลังใจ ยามเราเหนื่อยยามเราทุกข์ยามเราท้อ นะ
จ๋า
เราได้
ใช้ไม่เป็น
กราบขอบารมี
อันนี้ออก อันนี้แบตสำรอง
เหมือนตอนที่เรา
หมดก็แบตสำรองไงอันนี้ก็หมดหรอ ไม่ได้ชาร์จ
ลำบากเราทุกข์ ก็บอกว่ายามมีกินก็อย่าลืมถิ่นที่เคยอยู่
มีแบตสำรองไหม
มีความรู้อย่าลืมครูที่เคยสอน เจอรักแท้ที่ พ่อแม่กอดตอนนอน ก็อย่าลืมเวลาเราใครทุกข์ร้อนก็อย่าลืมคำที่นำทาง
เกิดซูมเปิดสีแดง จะเอาแนวตั้งหรือแนวขวาง
หลวงปู่จะปรารภทำให้เสมอว่า
แนวตั้งมันจะแคบหน่อย พี่ว่าแนวนอน
มันหามันทำมันทาน
เอา นี้เสียบไปเลย
มันหามันทำมันทาน
แล้วอีก
หลวงปู่สอนให้จาคะให้บริจาค
ให้มันแจ็คอีกด้านด้วย คึบเข้าไป
หลวงปู่ สอนให้ลูกศิษย์ ตอนนี้พระเดชพระคุณหลวงปู่ออกมาแล้ว
กดสีแดงอีกรอบ เอามือออก
โยม ตั้งจิตให้ดีนะ ตั้งใจให้ดี บัดนี้หลวงปู่
หลวงปู่ออกมาแล้วนะ
โอ้แข็งแรงโยมสาธุดังๆสาธุ
สาธุ
หลวงปู่บอกว่าไม่นั่งรถเข็นสภาพร่างกายแข็งแร
ตรงนี้ไหม
สาธุ
ง
เดินต่อเลย
เอาญาติโยม
นั่นแหละนั่นแหละ
วันนี้
หาถ้าซูม
บารมีองค์หลวงปู่ ไทยได้กล่าว
พี่ไม่เข้าไปถ่ายข้างในเหรอ
โยมนั่งประจำที่เดี๋ยวพระอาจารย์ก็จะอยู่นี่เป็นกำลังใจให้ญาติโยมนี่
คนเยอะมากเลยนะคะ
แต่ว่า แน่นทุกที่ แน่นทุกที่ คุณสมเด็จพระมหาราชมงคลมุนี เมตตาเข้าสู่มณฑลพิธีแล้วถวายการต้อนรับสาธุการเจ้าประคุณสมเด็จเมตตา เดินให้ญาติ
เป็นพระสงฆ์ในศิษย์สายธรรม
เป็นพระมหาเถระเจ้าประคุณสมเด็จศิษย์สายญาณบารมีขององค์หลวงปู่เกษมเขมิโก
ครับเป็นบารมี แห่งพระพุทธศาสนา
ครับ
ครับวันนี้พระสงฆ์พระเกจิเถราจารย์
ครับ มองอยู่ว่าไหนมานั่งแล้วหลวงปู่ก็จะออกไปโดมพิธีหลังใหญ่เลย แจ้งให้ญาติโยมทั้งหลายได้ทราบนะ